สวัสดีพ่อๆ แม่นะครับ ป้าจะเอากล้วย FC ได้ผักหวานสดๆ คาต้น <laughs> ไปว่าไม่ว่ามันจะไม่ป่ง ป่งเซ้ย FC ตอนนี้ยายเขาทำแกงผักหวานกินเที่ยงนะครับ ส่วนเราขึ้นไปดูกล้วยนะ FC ปะ เราไปดูกล้วยกันนะครับผม FC วันนี้เราจะได้กล้วยกี่เครือกันนะครับ FC ไปนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วช่วยตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกล้วยกันนะครับ FC นี่เราจะได้กล้วยกี่เครือกันนะครับ FC อยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกล้วยกันนะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ กันนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่เราจะขึ้นไปดูกล้วยกันนะครับผม ไปนะครับผม ไปดูกล้วยนะครับผม FC เดี๋ยวเราขอตัดปลีกล้วยก่อนนะครับ FC กล้วยสุดแล้ว ปลีกล้วยสุดแล้วนะครับผม FC ในสุดแล้วเราจะตัดออกนะครับผม FC เครือนี้ก็ตึงแล้วครับผม FC โอ้โห กล้วยตึงหลายเครืออยู่นะครับ FC สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดสต็อปคลิปเพียงแค่นี้ครับผม มาถึงป่ากล้วยเลยนะครับผม